อาการของรองเท้าสตั๊ดคู่นี้นะครับ ก็เป็น อาการที่มันขาดบริเวณ upper นะครับ แล้วก็พื้นมันเนี่ย พื้นมันขาดออก เต้ของตัวรองเท้าเนี่ยก็ขาด เท่ากับว่าเราต้อง ทำการจัดทรงรองเท้าใหม่ แล้วก็ทำการตัดเต้เหมือนแยกร่างรองเท้านะครับ มา ประกอบเข้าหากัน เราก็ใช้หุ่น หุ่นก็เป็นหุ่นตัวสีเขียวนะครับ เป็นหุ่นรองเท้าตามขนาดไซส์รองเท้า อย่างเช่นรองเท้าเบอร์ สี่เอ็ด สี่สอง เนี่ย มันก็จะมีหุ่นของมันนะครับ พอเราได้หุ่นรองเท้ามาเนี่ย เราก็จัดทรงตัว upper ตัว upper ก็คือตัว ชิ้นงานของสตั๊ด แล้วก็ตัวเต้เนี่ยก็จะเป็นเราตัดมาใหม่นะ เป็นเต้อ่อนข้างใน แล้วก็เข้าไปสวม ในหุ่นรองเท้านะครับ พอ เข้าไปสวมเสร็จแล้วเราก็ทำการจัดทรงนะครับ ดึงให้มันเข้ารูป พอเข้ารูปเสร็จเนี่ยครับ ก็ทำการ ทากาวนะครับ ทากาวที่ตัวพื้น กาวที่ตัว upper กาวเนี่ยใช้นะ ผมก็จะใช้อยู่เป็นกาวซ่อมสตั๊ดในถั่ว นะครับ ก็ลงที่ตัว upper ลงที่ตัวพื้น นะครับ การทากาวนะครับ ก็คือ ทา บริเวณ ปลายเท้ามายังส้นเท้านะครับ ทาทิ้งไว้นะครับ ประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีเพื่อรอกาวมันเซ็ตตัว แล้วก็ใช้ไดร์เป่าผมเนี่ยเป่าเพื่อไล่ความชื้นก่อนที่เราจะประกบ ตัว พื้นรองเท้ากับตัว upper เข้าหากันนะครับ การประกบเนี่ยก็ไล่จากปลายเท้านะครับ มายังส้นเท้า ดู พยายามดู ตัว upper และตัวพื้นเนี่ยให้มันเข้ารูปทรงเดิมนะครับ ตามที่เราขีดหรือเรา mark จุดไว้นั่นเอง หลังจากนั้นเนี่ยก็ใช้ค้อนทุบเพื่อไล่อัดกาวอีกทีหนึ่งให้มันแนบสนิท แล้วก็จะนำเข้าเครื่องอัดกาวเพื่อใช้แรงกด พอเข้าเครื่องอัดกาวเสร็จเนี่ยเราก็จะทำการเย็บรอบด้วยสาย พี อี เส้นคู่นะครับ เส้นสีดำและเส้นสีขาว เสร็จก็จะออกมาประมาณนี้ครับ งาน เปลี่ยนพื้นอัดกาวเย็บรอบครับ